ผมดร.สันติไทยยืนวงศ์นะครับ เป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์นะครับ ก่อนที่จะพูดถึงงานวิจัยอาจจะท้าความเล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับภารกิจของเรานะครับ ก็คือในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์เนี่ย เราก็มีแนวคิดที่อยากจะช่วย ในการยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชน เศรษฐกิจฐานรากนะครับ โดยใช้ความรู้ทางด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมของเรานะครับ เข้าไปช่วยส่งเสริมนะครับ ในปี 63 เนี่ยนะครับ ทางหน่วยงานที่บริหารจัดการทุนวิจัย งานวิจัยและนวัตกรรมนะครับ เชิงพื้นที่หรือบพท.เนี่ยเดี๋ยวต่อไปผมจะเรียกว่าบพท.นะสั้นๆเขาก็เล็งเห็นแล้วว่า ประชาชนในส่วนของภาคเกษตรเนี่ยก็น่าจะได้รับผลกระทบนะฮะในเรื่องของการทำมาหากินนะฮะก็เนื่องจากผลของโควิดนะครับ ก็ได้มีการประกาศทุนให้ทางหน่วยงานของมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยใครที่มีไอเดียมีโครงการนะครับ ก็เข้าไปเสนอนะครับ แล้วก็จะคัดเลือกออกมา เนื่องจากว่าเงื่อนไขอย่างหนึ่งก็คือเขาอยากจะให้มหาวิทยาลัยเนี่ยที่เข้าไปทำการนะก็คือมหาวิทยาลัยที่ ดูแลใกล้ชิดอยู่ในพื้นที่นั้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เงื่อนไขอีกอันหนึ่งก็คืออยากให้เป็นมหาลัยที่ทำงานคู่กันอย่างน้อย2มหาวิทยาลัยขึ้นไป เราก็เลยไปจับคู่กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนะครับ เข้ามาทำงานในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับ ก็ซึ่งในการทำงานของเราเนี่ยจากทีมวิจัยนะในส่วนนี้ เราก็ได้มีการ ระดมสมองกันนะครับว่าเอ๊ะจากการที่ ทุกคนเนี่ยเขาประสบปัญหากันเนี่ยเราจะเข้าไปช่วยเนี่ย เกษตรกรเนี่ยเรามีสมมติฐานอะไรและเราจะทำยังไง เราก็มองว่าเกษตรกรเนี่ยหลายครั้งเนี่ยหรือโดยส่วนใหญ่นะครับ ตัวเขากับตัวของผู้บริโภคเนี่ยดูช่างห่างไกลกันนะครับ มันจะมีตัวกลางที่ขวางกั้นอยู่นะ ตั้งสมมติฐานว่าถ้าเราจะขายของเหล่านี้ให้ได้เนี่ย เราน่าจะมีช่องทางอยู่3ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกนะครับก็คือ ขายแบบปกติ ที่เราเรียกว่า B2B นะครับก็คือขายจากตัวเกษตรกรไปยังแหล่งรับเลยนะครับเพียงแต่ว่าแหล่งรับเนี่ยอาจจะต้องเป็นแหล่งใหม่ นะครับแหล่งใหม่นี่ที่เราหรือทางมหาวิทยาลัยเนี่ยมี connection หรือว่า สามารถที่จะไปหาได้นะมีการพูดคุยกันแล้วก็ส่งสินค้าไปนะครับ เราคิดว่า สินค้าเกษตรเนี่ย ที่อยู่ที่เกษตรกรเนี่ยบางทีเขาก็น่าจะไปฝากขายเดิมก็มีเขาก็ฝากขายอยู่นะฮะเราก็พยายามขยายช่องทางมากขึ้นนะครับให้ไปพบกับผู้บริโภคให้มากขึ้นอย่างเช่นไปลงตาม convenience store ต่างๆนะครับ ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์แล้วก็มีช่องทางออนไลน์อันหนึ่งเกิดขึ้นมาเนี่ยช่องทางนี้จะว่าไปก็เกิดขึ้นมาจากทุนวิจัยเหมือนกันนะครับคือตอนนั้นเนี่ยเราต้องการที่จะช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ของเราเนี่ยให้สามารถระบายสินค้าออกไปได้เราเรียกว่าโครงการดูดซับเศรษฐกิจ ในชุมชนนะครับเราก็เลยสร้าง online marketing ตัวหนึ่งของมหาวิทยาลัยนะครับจากที่เรามีฐานตัวนี้เราก็เลยมองว่างั้นเราจะเอาสินค้าพวกนี้มาผ่าน online marketing นะครับช่องทางที่2ที่เราดำเนินการเนี่ยเราก็ ให้ เกษตรกรนะครับนำตัวสินค้านะครับอย่างมะม่วงและข้าวเนี่ยนะครับมาฝากขายให้กับ ทางหน่วยงานก็คือทางมทรรัตนโกสินทร์นะครับกับมทรกรุงเทพ นะครับแล้วก็ทาง convenience store ต่างๆนะครับ ช่องทางที่3เนี่ยคือช่องทางออนไลน์เนี่ยเนื่องจากว่าเราเคยทำโครงการแบบนี้มาแล้วเราก็เลยมีความเชี่ยวชาญอยู่นะครับก็สามารถที่จะระบายสินค้าออกไปได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับเนื่องจากเรามีลูกค้ากลุ่มลูกค้าที่ รู้จักกับเราแล้วนะครับว่า เราทำเพื่อช่วยเหลือชุมชนจริงๆนะครับ จากการทำงานของเรานะครับทั้ง3ช่องทางนะฮะมันมีผู้คนที่มาช่วยเหลือกันหลายหลายส่วนนะไม่ว่าจะเป็นแหล่งทุนที่แหล่งทุนบปทเนี่ยต้องขอขอบคุณเลยนะว่านอกจาก จะให้เงินทุนแล้วนะครับ ยังมีวิทยากรที่ให้ความรู้เติมความรู้ให้กับนักวิจัยนะครับ ที่จะ ไปช่วยในการแก้ปัญหานะครับในการวางรากฐานระบบต่างๆนะครับอันนี้ทางแหล่งทุนเนี่ยแหล่งโดยเฉพาะที่แหล่งนี้จะมีลักษณะแบบนี้บ่อยๆส่วนที่สำคัญอีกอันนึงคือ หน่วยงานราชการในท้องที่นะครับซึ่งเราส่วนใหญ่เราก็ประสานกับทางสภาเกษตรนะครับทางหน่วยงานเกษตรจังหวัดนะครับ ทางพาณิชย์จังหวัดเนี่ยนะครับที่ให้เขา ช่วยในการให้ข้อมูลนะครับว่าแหล่งไหนเป็นยังไงนะครับสินค้าช่วงไหนมีมากมีน้อยราคาเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ ช่วยในการที่จะพาเราลงพื้นที่นะครับ ของมหาวิทยาลัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารนะครับทั้งจากภายในนะครับ ผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกนะครับที่เขาเห็นสินค้าเห็นความตั้งใจของเราเนี่ยเขาก็มีการบริโภคด้วยตัวเองนะครับแล้วก็มีการที่จะไปกระจายแบบเป็นปากต่อปากไปนะครับว่าสินค้าเราเป็นยังไงนะฮะก็ทำให้ตรงนี้เป็นจุดที่เราสามารถขายสินค้าได้เยอะนะครับแล้วก็ตัวนักวิจัยนะครับก็ หลายๆท่านนะครับก็ไม่เคยทำงานวิจัยเชิงพื้นที่แบบนี้นะครับ โครงการนี้เขาก็ได้ลงไปคลุกคลีจริงๆนะก็ได้ความรู้ต่างๆมากมายนะครับถึงแม้แต่ในวันนี้เนี่ยก็ จะเหน็ดเหนื่อยกันไปนะครับแต่ก็มีความรู้สึกว่าเขามีความสุขนะครับที่เวลาเห็นว่า เราได้ช่วยประชาชนได้ช่วยคนของเราได้นะครับ
ตามที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ มีวิสัยทัศน์ มุ่งผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ สู่สังคมการประกอบการ ซึ่งทำให้มีพันธกิจ หลายด้านด้วยกัน แต่พันธกิจที่สำคัญหนึ่ง ที่มหาวิทยาลัยได้ให้ความสำคัญ ก็คือ การบริการวิชาการสู่ชุมชน ซึ่งการบริการวิชาการสู่ชุมชน ที่มหาลัยได้รับผิดชอบ และให้ความสำคัญ ก็คือวิสาหกิจชุมชน โดยเฉพาะวิสาหกิจชุมชนในภาคกลางตอนล่าง การดำเนินงานโครงการได้รับการสนับสนุนจากแหล่งเงินทุนของหน่วยงานบริหารทุนการวิจัยและนวัตกรรมการบริหารเชิงพื้นที่กับสภาเกษตรกรจังหวัดภาคกลางตอนล่าง มหาลัยหวังเป็นอย่างยิ่งว่า รูปแบบการจัดจำหน่าย หรือการบริหารจัดการ ที่มหาวิทยาลัยได้ร่วมมือกับสภาเกษตรกร จังหวัดภาคกลางตอนล่าง ได้ให้ทั้งองค์ความรู้ ทั้งเสริมทักษะ ให้กับวิสาหกิจชุมชน ที่สามารถนำไปสู่การพัฒนาหรือการดำเนินงาน อย่างยั่งยืน ในโอกาสนี้ กระผมต้องขอขอบคุณ แหล่งทุน คือหน่วยงานบริหารทุนวิจัยนวัตกรรม การบริหารจัดการเชิงพื้นที่กับสภาเกษตรกรจังหวัดภาคกลางตอนล่าง ที่ได้ให้การสนับสนุน ในการดำเนินโครงการ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผล ตามเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้ทุกประการขอบคุณครับ